ที่นี่หมอชิต
แก
ทำไงดีอะไม่ทันแล้ว
เอาไปแล้ว
เอาเอาเอามาเก็บไว้นี่นี่ก่อนแกเอาเอามาลงนี่นี่เอามานี่เอามาอัดห้องนี้ให้หมดห้องมันเล็กเอามาให้หมดเลยเนี่ย
อุ้ยทำไมมันลกยีวะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการที่นี่หมอชิตครับคืนนี้ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมคอนโดของ นางร้ายสาวสวยซึ่งตัวจริงไม่ได้ร้ายเลยนะครับจริงๆเราเคยเจอเธอเมื่อประมาณ สองปีที่แล้วพากันไปเที่ยวจังหวัดตราดจริงๆเป็นคนอารมณ์ดีลุยๆแล้วก็คล้ายๆเด็กผู้ชายอะไรอย่างนั้น แต่ไม่ว่าจะคล้ายอย่างไรก็ยังเป็นผู้หญิงนะครับคงต้องใช้เวลาในการแต่งตัว เป็นเรื่องปกติของแขกรับเชิญผู้หญิงครับ
มา
เอ้ยไปเข้าไม่ได้
พี่ดูไอ้ฮัลโหลพี่ดู
เออน้องเสร็จหรือยังนี่พี่มาถึงนานแล้วนะ
เอาถึงแล้วเหรอคะ
นานพอสมควรแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไอไปรับโอเคโอเคโอเคค่ะพี่ดูมาแล้วไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลย
แกชอบช้าอ้อยอีกแกชอบช้าโอเค เอ้ยออกทางไหนวะ
ไม่ไม่ได้ออกเลย โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้ว
เออน้อง อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวพี่จะสามารถเป็นนักสนุกแข่งเอเชียนเกมได้แล้วก็หรือไม่ก็พี่จะทำความสะอาดโต๊ะให้เขา
อ่าฮะ เนี่ย พี่ก็สามารถสร้างครอบครัวที่นี่ได้นะเออ
ใช่ครับ กาจะตั้งรกรากที่นี่แล้วแกจะทำอะไรนะนัก
เออ แหม นิดหน่อย
ทำไม
ก็ม้วนผมแต่งหน้าเบาๆธรรมดาผู้หญิงผู้หญิง
เอาประสบการณ์พี่ไหม
นะฮะ
มันมีความลับที่เราเปิดเผยสู่สาธารณะไม่ได้เราต้องเคลียร์ของออก
ไม่มีเราเราเป็นคน
อาจจะต้องเอารถกระบะมาขนผู้ชายออกจากห้องแล้วแล้วเราไปเก็บที่อื่นเพื่อป้องกัน
อุ้ยทำไมถึงรู้ว่ารถกระบะมาขนผู้ชาย
ประสบการณ์พี่มีเยอะ
โอ้ยเกินไปอันนี้ก็คือ
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีแล้วไงสวัสดีค่ะ
น้องไอซ์ อภิษฎานะครับคือเป็นนักแสดงส่วนมากเล่นเป็นบทตัวร้าย
สวัสดีค่ะ ใช่
ตัวจริงตรงกันข้าม
ใช่เป็นคนดีสุด
คือร้ายกว่าที่เราเห็นในโทรทัศน์อีก ไม่ใช่ครับ
ๆหนูว่าหนูทำได้
เราควรจะขึ้นไปไหมหรือว่าจะให้พี่
เออเออเออ
เอาเต้นเต้นเต้นมาเนาะ
วันนี้มีเพื่อนด้วยไม่ใช่มีไอคนเดียวไอเอาเพื่อนที่แบบ
นะ
เพื่อนที่รู้จักกันตั้งแต่สมัย
เพื่อนจริงนะเพื่อนแบบสนิทเลยนะ
สนิทเลยอันนี้คือเพื่อนตั้งแต่ใส่ชุดมปลายกันอะ
อ๋อมัธยมคอซองอ๋อคอซองมันมอต้น
อ่ามัธย ม อ่าใช่มปลายกระโปรงบานขาสั้น
มปลาย น่าจะนิสัยคล้ายๆกัน
คือหนูว่าพอที่บอกว่าหนูห้าวๆอ่ะพออยู่กับเขานะ
อ่า
หนูกลายเป็นผู้หญิงสวยเลยอ่ะ หนูก็เลยเลือกคนนี้มา
ผมรู้แล้วใคร
ใคร
เพื่อนทอมของคุณใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ผมได้ข่าวว่าคุณมีแนวนี้ครับเส้นทางคุณมาจากเส้นเส้นทางนี้
เฮ้ย หลายเส้นทางมากเลยวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
หลายอ๋อหลายเส้นทางเหรอ โอเคตกลงน้องอยู่คอนโด
อยู่คอนโดคือจริงๆมีบ้านอยู่ด้วย
แล้วมีบ้านอยู่ในกรุงเทพยัง แล้วพ่อแม่ไล่ออกไล่ออกจากบ้าน
ก็ พ่อแม่ไล่ออกจากบ้าน
ไม่ใช่ แล้วมาซื้ออยู่นี่นานยังครับ
ห้าปีแล้วค่ะ
โอ้ก็โอเคนะ
ตั้งแต่ตอนราคามันยังไม่ไม่ได้สูงขนาดนี้
คือ ข้อดีของการซื้อคอนโดกลางเมืองก็คือเมื่อเวลาผ่านไปราคามันจะเพิ่มขึ้น
ถูกต้องเราเชิญเลย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
ห้องเล็กๆห้องเล็กๆ
ก็โอเคนะคอนโดมันก็ต้องประมาณขนาดนี้แหละ
ใช่คือตอนแรก
แต่ของคุณเยอะมากเลยอะ
เยอะมาก
ไปหาเพื่อนสนิทที่เธอยืนยันว่าทอมอะไรของเธอเนี่ยคือใคร
ไม่ใช่ทอมอันนี้เพื่อนผู้หญิงเห็นไหม
อยู่ไหน น้องกิ๊บซี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวยนะแต่จะบอกว่าต้องได้รู้จักก่อนแล้วเลือกแล้วว่าถ้ารู้จักคนนี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กิ๊บเดี๋ยวกิ๊บกิ๊บตัวเล็กลงป่ะทำไมไม่ได้เจอกันหลายปีทำไมมันเล็กลงเรื่อย
ไม่ ไม่อันนี้อยู่ในบ้านไงใส่ส้นสูงไม่ได้ปกติแต่ส้นสูงจะสูง
ๆอ๋อ
ตัว ตัวเท่านี้ตั้งแต่อายุสิบหกอ่ะ
แล้วก็ไม่สูงขึ้นอีกเลย
ครับ
แล้วก็ไม่สูงขึ้นอีกเลย
แล้วคุณไม่คิดจะใส่กางเกงอะไรให้เรียบร้อยหรอครับนี่โทรทัศน์ถ่ายอยู่นะครับ
มีกางเกงค่ะแต่ว่าอันนี้หนูเป็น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 เดรสแบบสบายๆค่ะอันนี้
อ่าวันสบายสบายโทรโทรโทรนัดกันมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูมา
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเป็นแกใส่เสื้อตัวนี้
อยู่ตรงนี้
อันนี้กลายเป็นเสื้อไง
แกก็ต้องมีกางเกง
อยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่ไม่คนอื่นใส่เป็นเสื้อหนูใส่เป็นชุด
ข้อดีของตัวเล็ก
คือก่อนมาเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายรายการเอาสบายๆนะเพราะถ่ายที่บ้านเอาชิวๆเราก็เนี่ยเราก็ชิวไงเออ
อ่ะ อ่าเอาแบบชิวๆอันนี้ชิวไปน้องครับอันนี้ชิวไปครับ
แต่มีกางเกงนะคะอยู่ข้างใน
เออ
ยืนยันว่ามีกางเกงนะครับเป็นเพื่อนกันมา
เป็นเพื่อนกันมาคือตอนแรกที่พูดไว้ตั้งแต่ข้างล่างว่า
ว่าสนิทกันตั้งเขาบอกว่าตั้งแต่มัธยมเลยนะ
คือเพื่อนคนนี้
ใช
รู้จักกันตั้งแต่มัธยม
่ตั้งแต่ประมาณสิบห้าสิบหกอ่ะ
แล้ว แล้วก็พูดว่าเนี่ยถ้ารู้จักคนนี้หนูจะดูสวยไปเลยคือถ้าหน้าตาคนนี้น่ารักผู้ชายชอบ
อ่า
คือโหใครเห็น
โอ้มีเขย่าชอบชอบพูดแล้วเขย่าด้วย
ไม่ใช่นะ
ผู้ชายชอบอ่ะ
ชอบผู้ชายชอบแบบโอ้กิฟซี่แบบโอ้ยอยากรู้จักอะแบบทำไงแบบ
ผู้ชายชอบ
อ่าเซ็กซี่เซ็กซี่
ตายไปแล้วโอ้ยแต่
แต่
จะให้เล่าเลยเหรอ คือตั้งแต่เจอกันอะเราก็เรียกเขาว่าพี่กิฟนะนี่เขาอายุมากกว่าไอนะแล้วเราทำพิธีกรด้วยกันเราเริ่มรู้จักแบบอุ้ยทำไมผู้หญิง
คุณรู้จักจากเขาเป็นนักร้องอย่างเป็นเกิร์ลลี่เบอร์รี่ยัง
ยังตอนนั้นยัง
อย่างเนี้ยโอ้โหอ๋อตั้งแต่เป็นเด็กเด็กเลย
ถ่ายโฆษณา เด็กเลยแล้วเราทำรายการพิธีกรด้วยกันเราก็แบบพี่กิฟพี่กิฟแบบพี่กิฟสวยจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพี่กิฟก็แบบ
ใช่ พี่กิบพี่กิบ
เฮ้ยไปนี่เด็เขาขับรถแล้วอะตอนนั้นน่ะ
<laughs> ขับรถขับรถ
เขาทำงานก่อนเรา
ใช่เขาขับรถแล้วพอขึ้นรถไปปุ๊บอะเขาก็จะสามารถแบบขับรถแล้วก็ดักขนตาแล้วก็เราเอาขาขึ้นมาข้างนึงแล้วเขาขับรถแบบเหมือนใช้ขาข้างขวารู้ไงว่าขับรถเขาใช้ขาข้างข้างข้างเดียว
เก่าเก่าตอนนั้นเก่าแล้ว ทำทำ ทำทุกอย่างในรถได้
แต่เขาอะยกขาข้างซ้ายขึ้นมา
แล้วเอาขา ขานั่งพาดงี้ตอนขับรถเพราะเกียร์ออโต้ขาขาซ้ายไม่ได้ใช้
เออแล้วบ้านต้องผ่านจากกัน เอาเกียร์ออโต้ไงไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
เอาผ้าไว้แล้วก็ดัดขนตาไปด้วย
นั่ง นั่งนั่งเป็นอาม่ากินข้าวต้มคล้ายๆอย่างนั้น อ่า
ดัดขนตาไปด้วย advance กว่านั้นขึ้นรถปุ๊บ จานข้าวที่แบบมันแห้งกรังแล้ว
คือกินแล้วทิ้งไว้
ใช่เราเข้าใจไงดาราไงไม่มีเวลา
หนูต้อง หนูต้องกินหนูต้องกินข้าวในในรถทุกเช้า
เออเขาเป็นแบบ
เข้าใจไงแต่มันต้องเก็บออกน้องเข้าใจไหมว่ามันต้อง
อนามัยอนามัย
ลืม
เอาออกเหรอ
บางทีลืม
แต่แล้วมันแห้งกรังมาก
จะรู้ตัวอีกทีตอนได้กลิ่นอ่ะ
อะไรเน่าเฮ้ยอะไรเน่าในรถเราวะ
บางทีแบบบางที
ถัดจากจานก็แก่แล้วล่ะเข้าใจว่า
บางทีเอากล่องมา
มียิ่งกว่านั้นอาจารย์ข้าวกลางแล้วเราก็พยายามแหวกแหวกแหวกแล้วแบบทำไม
อะไร จะหาที่นั่ง
ทำไมกระดาษทิชชู่มันเยอะจังวะ มันก็แบบ
กระดาษทิชชู่ใช้แล้วหรือยังไม่ใช้
เออ ทิชชู่ใช้แล้วเต็มรถเลยเรามันก็เออไม่เป็นไรแล้วพอนั่งรถไปสักพัก
ไม่ขนาดนั้นมันมีแค่บางวันเฉยๆไม่ได้มีทุกวันทุเรศ
หันไปอ่ะหันไปอ่ะมันหยิบมันหยิบกระดาษทิชชู่แล้วก็ทุยแล้วก็โยนทิ้งที่พื้นแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาบางครั้งเราจะมีอะไรแบบอยากจะถุยไงเราก็จะถุยเราก็เก็บไว้ไง
แบบ ไม่เราเคยถามมันว่านี่เป็นไร
คืออะไร
แบบต้องถุยน้ำลายอะไรเงี้ยไม่ชอบบอกไม่ชอบกลืนน้ำลายอ่ะตกกระปรก
อ๋อคือมีคนไม่ชอบกลืน
น้ำลาย
ไม่บางครั้งบางครั้งมันรู้สึกว่าแบบอยากอยากจะต้องต้องถุยออกมาอะไรเงี้ยบางอย่างอะ
น้ำลายที่อยู่ในปาก
น้ำลายคนเราไงมันอยู่ในปากเราอะแต่มันไม่ชอบกลืน
ไม่ได้ถุย
ไม่
มันบอกว่า
ละ
แต่เขาอาจจะรู้สึกว่ามันมีแบบระคายคอต้องถุย
ตกกระปรก
อะไรอย่างเงี้ยมีก็จะมีถุยถุยออกมาแล้วก็จะ
ทิ้ง
แหมพี่ดูเข้าข้างมานะ
แบบเก็บไว้
ซื้อกระโถนสิครับน้องครับกระโถนเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเป็นผมไม่ผมว่าไม่ต่ำกว่าพันปีแล้ว
เออนั่นแหละค่ะก็คือความเซ็กซี่ของเพื่อนหนู
เพื่อนขึ้นมาแล้ว ขึ้นราอ่ยู่
ที ทุกคนจะแบบกิ๊บซี่เฮ้ยแนะนำให้หน่อยดิคือเบื่อผู้ชายพวกนี้มากเราบอกเออเดี๋ยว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 จะพาไปเจอ
เฮ้ยกิฟซี่ผมว่าผู้ชายที่เขามีคนทักว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าดูดูเถื่อนดิบเขายังไม่ขนาดคุณเลยนะอันนั้นผู้ชายด้วยนะ
แต่ว่าไม่เป็นแล้ว
แต่บางเรื่องอะไรเงี้ยบ้านเขาอะไรเงี้ย
หายแล้ว
อ่า
เออเขาแบบสะอาดมากนะถ้าเทียบกับบ้านหนูนะ นี่คือภาพมายาวงการมายาล้วนๆนะวันเนี้ย
เดี๋ยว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 เราจะคุยต่อเพราะว่าคุณกิ๊บซี่เนี่ยเคยได้ยินมาว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนทำให้คุณไอซ์เนี่ยมีบุคลิกภาพสามารถเล่นเป็นนางร้ายได้
มันเป็นของมันเองหรือเปล่า อยู่ดีๆก็ร้ายตอนเด็กๆน่ารักนะรู้ว่า
ถ้าตอนเด็กๆไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ตอนเด็กน่ารักตอนเด็กเป็นแบบ อ้าวแบบเงียบๆอ่ะพี่มันพูดน้อยมาก
เอาเอาทำเสียงแบบทำทำเสียงแบบเขาทำเสียงแบบเขามาคุย
ก็แบบอ้าวแล้ววันนี้รอแล้วไปไปไหนกันอ่ะจะไปทานอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่คนธรรม
น่ารักเลย
นี่คือคนธรรมดาที่เราควรจะจีบแบบนี้
น่ารัก ปกติ
แต่อันนี้กลายเป็นอะไรละ
ไม่ก็พอเป็นอย่างนั้นอะ
ทุกคนทุกคนก็จะเรียกว่าเนี่ยน้องไอซ์อะน้องไอซ์แบบดู
พอเป็นอย่าง
อ่าน้องไอซ์น้องไอซ์น่ารัก
แบบใสๆอะไรเงี้ยถ่ายถ่ายหนังสือ magazine ไอซ์แบบแล้วก็แบบชื่อน้องไอซ์ก็แบบดูน่ารักอะไรเงี้ยนึกออกปะ
อ่า อ่า
ไม่ก็ก็พอเป็นอย่างนั้นนะก็พอเป็นอย่างนั้นไม่มี
ทุกวันนี้
อ้าวไม่ใช่คุณเป็นคนทำเหรอ
ใครฟังหนูเลยอ่ะ
จะบ้าเหรอพี่คนเรามันมันก็ซึมซับกันได้ในระดับนึงเท่านั้นแหละ
เนี่ยแหละ ก็ดูดิมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหก
มันติดมาจากแกใช่ไหมมันติดมาจาก
ไม่มันเป็นของมันเองด้วยมันเป็นเล่นละครเยอะไง
พี่ดูเสียงมันเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกแล้วเราก็มองว่าแบบ
เฮ้ย ผมชอบมากเลยเวลาคุยกันแล้วไม่ให้มันใส่รองเท้าส้นสูงเพราะอยู่ในบ้าน
แล้วแล้วหนูก็เอง
มันจะบัลเล่ตลอดเวลา เอาแต่แต่นะเราแกล้งมันเขย่งไว้
เออ
เออคลิปซี่ไง
หนูจะไปอยู่บนเก้าอี้นะ
ไม่ก็แบบก็จริงๆพอตอนเด็กๆอ่ะนั่งทานข้าวกันอะไรเงี้ยใช่ไหมพอพูดอะไรอ่ะ
อ่า
ฟังไม่เคยจบเลย
ไม่มีใครฟังเลย
เห็นปะล่ะ
เป็นคนที่พูดไม่มีน้ำหนักมากพูดแบบเออเหรอวันนี้แล้วคนก็เฮ้ยแกมันอย่างนั้นอย่างนี้นี่แบบ
เห็นไหมล่ะ
เขาเลยไปเรื่องนู้น
ไม่แล้วคือไม่มีใครฟังมันเลยคือเป็นคนพูดอะไรไม่มีน้ำหนักอ่ะคือพูดพูดแล้วแบบเหมือนแบบเฮ้ยมันแล้วคนอื่นก็จะอ๋อมันเฮ้ยมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไม่มีใคร
เห็นไหม
ก็ไปไม่มีใครฟังมัน
สนใจอ่ะ ไม่มีใครฟังมัน
นี่ไงพอวันหนึ่งหนูก็เลยอยู่ที่บ้านหนูตั้งใจว่าวันนี้จะมาเจอเพื่อน จะเป็นคนใหม่
เฮ้ยคุณเป็นคนเดิมดีกว่านะ
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่ทันแล้วกลับไปไม่ทันแล้ว
ปัจจุบันนี่คือแบบ ปาดเหงื่อคุยด้วยลำพัง
เกินเกิน
คุณคุณครับก่อนจะไปเรื่องคุณสองคนนะครับซึ่งเราจะไปต่อแน่ๆเฮ้ยชอบมันยืนอย่างนี้ตลอดทาง
พี่นี่ใครอ่ะ
เกินไป
สร้างสร้างสร้างหน่อย
สาย
สร้างซีนหน่อยใครอ่ะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวเราเขาให้ฟรีให้ฟรีเขาให้ฟรีมาก็มาแปะแปะคือเป็นคนชอบ
กับใครอ่ะ
เป็นเป็นโฟมตัดที่อยู่ตรงที่ท่องเที่ยวแล้วเราไปนั่งคู่เฉยๆ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่ามีตัวตนนะฮะเป็นโฟมตัดอันนี้ที่พักกิ๊บซี่เหรอครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่เวลาเวลาแบบมาบ้านนะ ขอขออุ้มเพื่อนเข้าไป
คนอะไรตัวเท่าหมากระเป๋าดีดี
แต่ว่าหนูนอนได้นะในเนี้ย
กิ๊บซี่
เออวันหลังมานอนนี่นะ
หนักถึงสี่สิบกิโลไหม
สี่สองแต่ก่อนสามแปด
คือสามแปดเธอเลยบอกว่า
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเจ็ด
แบบ
แล้วก็สี่สิบ
ไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวนะ
เอาจริงๆร้อยห้าสิบเจ็ดอะ
ไม่ถึงอ่ะร้อยห้าสิบเจ็ด
ร้อย
เอาบัตรประชาชนให้ดูก็ได้
ไม่มีทางบัตรประชาชนข้างหลังสมัยก่อนมันแขวนไม่ตรง
เอา ไม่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 มันมี
ไม่ถึงไม่ถึง
สมัยก่อนอะไรเพิ่งไปทำวันก่อนเองนี่โม
ไม่ถึง
ไม่จริงอะ
สมัยต่อสมัยก่อนแล้วแต่อำเภอพ่อผมสูงหกฟุตหกฟุตกว่าตัวแค่นี้พ่อผม ไม่มีทาง
เอาจริงๆประมาณนี้ประมาณนี้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเจ็ดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาดูตรงไหนก่อนจากข้างหน้าป่ะไอ้เมื่อกี้คุณจะให้ดูอะไรนะ
อ๋อ ม้าไง
นี่เขามีเขามีโชคลางด้วยอ่ายังไงครับ
เขามี
นี่คือฮวงจุ้ยเหรอ
ฮวงจุ้ยมีคนเคยบอกให้ต้องมีม้า
เนี่ย
แค่นั้นแหละ
เอามาแล้วก็ไม่ฟังให้ครบ
ที่จะพูด อ้าวต้องไม่ถูก
ม้ามันม้ามันเป็นสัญลักษณ์ของการทะยานไปข้างหน้า
อ๋อ
มันต้องเปี่ยมพละกำลังแล้วมันทะยานไปข้างหน้าก็คือความก้าวหน้า
อ่ะแต่หนูมี
แต่ที่เขามีให้เนี่ยเพื่อให้เราเตือนตัวเองว่าเรายังทะยานไปข้างหน้าหรือเปล่า
อ๋อ อ่ะรองเท้ารองเท้าอ่ะอ่ะอ่ะ
อะไรอีกอะ ดูนะเหมือนกันหมดเลย
มันโลก
มันเลือกไม่ได้จริง
ทำไมอะทำไมทำงั้นอะ
มันเลือกไม่ได้จริง
คือเป็นคนที่ถ้าเจอรองเท้าแบบที่ชอบคุณต้องซื้อมาทุกสีเลยเหรอ
คือไม่ใช่แค่รองเท้าอ่ะบางทีเสื้อเราเลือกไม่ถูกว่าเอาขาวหรือดำหรือเอาอะไรดีก็จะซื้อมาก่อน
เฮ้ยแล้วจะมีเงินเก็บเหรอครับน้องทำตัวแบบนี้
ไม่มีที่เก็บดีกว่าค่ะแบบ
มันจะไม่มีที่เก็บด้วยดิ
ใช่แบบคือในหัวเราอะชอบมีสองสองแบบบุคลิกอะ อีกใจหนึ่งก็ชอบด่าเดี๋ยวเหอะวันนึงไม่มีงานเดี๋ยวไม่มีเงินเก็บละอีกหัวนึงก็ทำงานอยู่เนี่ยทุกอย่างที่ซื้อมาเนี่ยเอาไว้ใช้เนี่ยเพื่อจะได้งานเพื่อจะได้
ไว้ใช้ในงาน ซึ่งบางทีก็ไม่ได้ใช้หรอก
อ๋อเหรอเอออะไรเงี้ยก็จะแบบ
ก็คืออยากซื้อแหละกิฟซี่เป็นงี้ไหม
ใช่
กิฟซี่ช้อปปิ้งแบบนี้ไหม
ไม่
ไม่ค่อยช้อปปิ้งอะค่ะ
เสื้อผ้าซื้อไหม
ซื้อรองเท้า
สมมุติไปเที่ยวต่างประเทศคุณจะซื้ออะไรกลับมา
จะชอบซื้อพวก หนังสือพวก ถ้วยพวก
เอาจริงๆเราเคยแบบ
ถัง
เฮ้ย
ว่าเราเคยไปนั่น
ถ้วยถังอะไรเงี้ย
ของแต่งบ้านเงี้ยเหรอ
ใช่ไหม
เออหนูชอบซื้อของอย่างนั้น
ไปอังกฤษกัน สองเดือนคือไปอังกฤษค่ะไอ้ก็ตอนขากลับเนี่ยโอ้โหเรื่องน้ำหนักอะไรเงี้ยแบบไอ้ก็มีแต่เสื้อผ้าคือซื้ออะไร
ไปไหนครับไปอังกฤษอ่ะ
ของ
กิโล
เยอะไปหมดเลยอ่ะแปดสิบถึงร้อยโล แต่คนเนี้ยชิปปิ้งกลับมา
เฮ้ย แกซื้อเสื้อผ้าแปดสิบถึงร้อยโล
ไม่มีก็เอาไปด้วยไงเอาไปแต่งตัวด้วยแต่กิฟที่
แต่กิฟซื้อถ้วยถังอะ
อ่ะ
ชิปปิ้งกลับมาทุกอย่างเป็นถ้วยชามกาแฟหม้อฮะเก้าสิบโล
เก้าสิบโล หนังสือ cookbook ชา
อ๋อชอบทำอาหาร
อ่าใช่เขาชอบทำอาหาร
ถ้วยชากะละมัง
ชอบ
แล้วอร่อยไหม
ชาชอบซื้ออะไรอย่างเงี้ยโอเค
ทำอะไรอร่อยคะ
ไม่มันทำอาหารอร่อยอะไรอะเกี๊ยมอีเหรอ
มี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 ดีที่ซุปเนาะ
เออมีดีซุปจริงเกี๊ยวเกี๊ยมอีอะ
มีดี
ทำเกี๊ยมอี
ใช่คือ
งง
ทำเกี๊ยมอี
งงว่าไปเมืองนอกซื้อของมาเก้าสิบโลแล้วกลับมาทำเกี๊ยมอีก
เจ๊งมาก
เชิญไปต่อครับคุณ
ได้ ขออนุญาตถอดรองเท้า
เชิญครับ
อ้าว
ไม่ไม่ใส่แล้วเหรอใช้ขยงเอาเหรอ
ไม่ใส่แล้วเหรอ
ไม่ใส่แล้ว
ดูไม่คล่องตัวใช่ไหมคะ
ไม่คล่องตัว ดูดิแต่งแต่งบ้านอะเป็นคนเป็นคนแต่งบ้านเก่งปะ
เก่งครับรูปไม่เอาออกจาก
นี่นี่ญาตินี่ญาตินะ
ไม่
ญาติ
ญาติญาติเป็นฝรั่ง
เป็นญาติที่รักมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวลักษณะซื้อมานานแล้วไม่ไม่ได้เอารูปมันญาติชื่อสี่คูณหกนิ้วนะฮะ
อย่างนี้ตั้งแต่มีบ้านนี้ละ
แล้วทุกครั้งอะที่พวกมันมาบ้านอะก็ชอบด่าเรื่องนี้อยู่ได้
ครับ ไม่แล้วแล้วทำไมไม่เอารูปใส่อ่ะ
เราหารูปแบบจะมาเป็นรูปตัวเองอยู่ในบ้านก็ตลกอะ
นี่มันบ้านตัวอย่างหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้บอกนี่บ้านตัวอย่างวะเนี่ย
เฮ้ยชอบชอบ แกหลอกฉันใช่ไหม
อันนี้ยืมห้องตัวอย่างของโครงการคอนโดมา
แกยืม แกยืมห้องคอนโดเขามาแล้วเดี๋ยวแกต้องคืนเขาใช่ไหม
บ้านตัวอย่าง
ถูกถูกถูก
เดิมเคยเป็นพิธีกรด้วยกันเหรอไอ้ไอ้บอกว่าเคยทำ
เป็นเป็นภาคเป็นภาคสนามเนาะสิบห้าสิบหกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ห้าหก
เป็นพี่ที่ให้การปรึกษาความรักให้กับน้องไหมครับ
เรียกว่าพี่เหรอ
พี่เหรอ
หรือตอนนี้มันดูเป็นพวกเดียวกันไปแล้วไม่ไม่เป็นพี่แล้วเรียกพี่กิ๊บซี่อยู่ป่ะ
เรียกเรียกประมาณเจ็ดวันแรกที่เจอ
โถ
เจอวันแรกที่เจอ
ไอเขาเรียก
แล้วเกินไป
พี่
เขาเรียกไอ้น้องปีนเกลียวอย่างเงี้ย
จะไปปรึกษาอะไรได้คะ
ทำไมคะ
มันเก่งกว่าหนู เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใครบอกได้ข่าวว่าอะไรนะคุณอะไรนะคุณเฮิร์ตจัดตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่มันคนเรามันก็ต้องมีบ้าง
หารูปสมัยเด็กๆให้ดูหน่อยดิบ้านทำไมไม่มีรูปตอนเด็กๆเลยฮะต้องให้ทีมไปหามาให้
เกลียดคนที่มีอ่ะ
เกลียดคนที่มี
สตรีนนทบุรีคุณไม่ภูมิใจในโรงเรียนของเราเหรอ นี่บ้านผมอยู่นนท์ผมยังเฮ้ยโรงเรียนอยู่ตรงไหน
ภูมิใจในโรงเรียนภูมิใจในโรงเรียนแต่
อาจจะไม่ภูมิใจในหนังหน้าตัวเอง
แต่ภูมิใจในหนังหน้าตัวเอง
หามาเซ
รูปนี้
นี่นะครับเฮ้ยก็โอเคนะ
โอเคเหรอ
โอเค
เออก็ถือว่าหมายหมายว่าถ้าเด็กเด็กมัธยมหน้าตาอย่างนี้ก็หน้าตาดีแล้วนะ
ก็ไม่เปลี่ยนอะ
อืม
อ่ายุคนั้นสมัยนั้นเนาะ
เดี๋ยวนี้ยังไม่หมดดิอันไหนอีกนี่นี่นี่อันนี้รูปเล็ก
ยังไม่หมดอ่ะ อ่ะรูปเล็กค่ะ
นี่แฟนเขาที่เป็นทอมนะฮะ
ไม่ใช่อันนี้เพื่อนผู้หญิงมีแฟนเป็นผู้ชาย
แฟนคุณอ๋อเหรอเหรอ ไหนไหนแฟนทอมไหนแฟนทอมคุณ
ไม่มีไม่มีไม่มีแฟนทอม
ที่บอกว่า hurt มาก
ไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้
hurt มากอะไรคืออ๋อแฟนโรงเรียนอื่นด้วยยังไงยังไงเล่าให้ฟัง
ไม่หรอกก็เป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะคือนี่ก็เคยเจอแต่จำไม่ได้แล้วแหละสมัยเด็กมาก
มีอันเดียวจำไม่ได้แล้วอะ
แล้วไอ้ก็มันก็มีเรื่องทำให้แบบ เกิดการ hurt อะเราเด็กๆทำอะไรไม่ถูกแล้วก็แบบไม่เคยเสียใจแล้วก็แบบเหมือนละครอะเดินผ่านไปเอาเห็นเขาเดินกับคนใหม่อะไรเงี้ยเหมือนแบบตลกมากเลยอะ
ก็ธรรมดา อ่า
แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็
เราก็เลย วิ่งเอาหัวชนกำแพง
ชักกระตุกกระตุก
อ๋อมีดึงชก
หนึ่งจอ แล้วก็หายใจไม่ออก แล้วก็
อ๋อเราหายใจไม่ออกด้วย
แบบไม่รู้อะรู้สึกหายใจไม่ออกขึ้นมาทันที
อ่า
ร้องไห้แล้วเพื่อนบอกเอาไงดีเอาไงดี
ส่งโรงพยาบาล
พาไปโรงพยาบาลหน่อย
อ๋อ
ให้น้ำเกลือก็ยังดีคือคิดว่า
คือให้เห็นว่าป่วยป่วย
ใช่ว่าเราทนไม่ไหวแล้วก็เราแบบกลับมาก่อนเถอะนะขอคุยกันขอเจอหน้าก่อนแล้วค่อยแบบเผื่อเขาเปลี่ยนใจ
อืม
แล้วกลับกันวันหนึ่งผ่านไปไอ้ก็เคยอยู่จุดนั้นที่เลิกกับคนนึงแล้วคนนั้นแบบเจอก่อนคือเราก็เลยเข้าใจว่า
อันนี้มี
คนไม่เอาอ่ะก็คือไม่เอา
มีแบบเราเป็นฝั่งเลิกเขาเหมือนกันในภายหลัง
ใช่ ก็เลยรู้สึกพอโตมาก็รู้สึกว่าคือคนเราพอวันหนึ่งที่เขาคิดแล้วเขาไม่เอาก็คือไม่เอาเข้าใจ
ไม่เอาก็ไม่เอาไม่มันมัน
เออก็ไม่เอาก็คือไม่เอา
คุณกิฟซี่
ชักกระตุกก็ไม่เอา
คุณสรุปให้น้องมันฟังซิว่ามันคืออะไรเรื่องแบบนี้
สอนอะไรล่ะ
เอาสอนไม่ได้แล้วเหรอ
อันนี้มันเล่าสมัยมันสิบกว่าปีก่อนเดี๋ยวนี้คือโอ้โห
อันนี้แรก
เดี๋ยวนี้คืออะไรโอ้โห
หนูต้องถามมันมากกว่าล่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นางนางจะแบบเอ่อ
ไม่เชื่อ
logic แล้วก็จะฉะฉานจะจะอยู่ในโลกของความเป็นจริงแล้วก็จะ
อ่ะ
จะไม่เพ้อฝันมากเกินไป
ถ้าถ้าถ้าใครถ้าใครเนาะถ้าใครน้อยมากอย่าปรึกษา
อ่า
หดหู่เลยอะ
จริงเหรอ
เออหดหู่กว่าเดิมอีกอะ มัน <laughs> มันจะพูดกับแบบมันก็ไม่ได้ไหมพอแล้วไหมฮะหรือไง
ก็พอไหมอ่ะจะไปนั่งแบบ
บางครั้งก็
จริงเหรอพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ยังอยากอยู่ไงเข้าใจปะ
ก็อยากอยู่นั่นอ่ะ
ยังชอบอยู่
แล้วแบบชะนีก็ยังแบบทำไมอ่ะเราอยู่ไม่ได้จังยังไงต่ออีกนิดนึงยังไง
มันไม่ได้แล้ว
คือแบบ มันมันแบบพอแล้วเว้ยคือไม่งั้นนะเว้ยเสียเวลาชีวิตแล้วแบบคือน่ารำคาญคือหยุดไปพอเบื่อ
ก็คนเรามันไม่จำเป็นที่ต้องได้แต่งงานกับคนที่รักไม่ใช่หรอเนี่ยเป็นคำพูดที่มันเคยพูดกับเราตอนเด็กๆนะ
แนวคิด
นี่
เป็นคำพูดที่ตอนนั้นอะ
มันไม่แน่หรอกว่ารักเขาแล้วเขาอาจจะไม่ได้รักเราเท่าที่เรารักเขาก็ได้
ใช่เป็นคำพูดที่ตอนเด็กๆอะไอ้โลกสวยมากใช่แล้วมันพูดว่า
อืม
เอ้ยมีคนพูดว่าเราอาจจะไม่ได้แต่งงานกับคนที่เรารักว่ะเข้าใจเด็กอายุสิบห้าสิบหกวะ
รับไม่ได้นะ
เราไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะอ้าวแล้วถ้าเราไม่รักคนที่เราเราเราจะแต่งงานทำไมอะอะไรเงี้ยเป็นเด็กที่ไม่เข้าใจ แล้วพอวันหนึ่งอะเนี่ยคือคำพูดของมันเองเมื่อตอนเด็กๆนะที่เราฟังแล้วมาพูดว่า
อ่า
ก็คนเรามันอาจจะไม่ได้โชคดีเสมอไปไม่ได้แต่งงานกับคนที่รักแต่ รักมากที่สุดคนเรามันต้องมีแบบลึกสุดใจคนนึงอะ
ทีมงานขยันส่งมาอีกแล้วนะครับท่าน คนนี้คือใครครับคุณ
ก็คนเดียวกับตู้เย็นนั่นแหละ
เขาเป็นของแถมของแถมจากที่เรียน
เรียนอะไรตอนนี้คุณเรียนอะไรฮะ
หนูไปเรียนของสถา
ดีดีเรียนหนังสือได้ผู้ชายอยากไปเรียนบ้างอ่ะ
หนูไปเรียนของสถาบันพระปกเกล้าเป็นการปกครองรุ่นใหม่ในระบอบประชาธิปไตยอะไรเงี้ยผู้นำยุคใหม่
เรียนอะไรนะ ครับ แล้วอันนี้เขาไปเรียนด้วยกัน
แล้วก็ ใช่ก็
แล้วไปเจอกัน
บังเอิญได้เป็นของแถมกลับมา
แต่งงานเมื่อไหร่
ยังอะไม่รีบอะ
อันนี้คือเพิ่งเจอเลยใช่ป่ะ
เจอก็ จะสองปีละที่ไปเรียนมา
อ๋อ อ่า
ก็สักพัก
แล้วของเราอะมีรูปอะไรแบบนี้ไหม
ไม่มีไม่มีขั้นนั้นมีแค่แบบ
ไม่
คุยคุยบ้างอะไรเงี้ยคุยคุยบ้างนี่ไม่เป็นตัวเป็นตนไง
อะไรอันนี้อะไร ก็คือไม่มีไม่มีดีพอที่จะถ่ายรูปคู่แล้วบอกว่าเนี่ยตัวจี๊ด
เฮ้ยหนูว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ยังไม่มีแบบว่า
อ่า
แฮชแท็กยังไม่มี
คืออะไรครับ คืออะไรครับคุณมันจะต้องแฮชแท็ก
พี่มันเป็นความรักไงยังไม่ได้มีความรัก
เดี๋ยวทีมงานผมบอกว่าเวลากิฟอกหักอาการหนักมากจริงไหม อ่าอันนี้จะตัดเป็นกางเกงขาสั้นเหรอครับคุณเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
คุณมีให้ดูนะ
ฮะ
เฮ้ยเด็กเราให้ดูเหมือนกันผมมีของเขาครับ
ตอนผมวงออกมาจากค่ายมิวสิกบัคอะผมยังมีอะไรคาใจอยู่
คาใจอะไรครับคุณ